สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบคอนมีมานะครับผมก็เห็นผมแต่งตัวมิดชิดอย่างนี้นะครับผมไม่ได้จะไปวิ่งราวใครนะครับผมแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาแสดงบทบาทเป็นผู้คุมจาก Squid Game นั่นเองนะครับผมก็ตอนนี้นะครับผมเรามาถึงเกมที่ 2 แล้วหรือว่าเกมแกะน้ำตาลนั่นเอง หรือว่าเกมแกะดันโกน่านั่นเองนะครับผมก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมนะครับจะมาสอนวิธีการทำดันโกน่าเลยนะครับตั้งแต่เบื้องต้นเลยนะครับจนถึงเราปั๊มพิมพ์ลายเสร็จเรียบร้อยเลยเผื่อเพื่อนๆคนไหนเนี่ยสนใจเอาไปทำเล่นที่บ้านนะครับก็สามารถดูคลิปนี้แล้วก็ไปทำตามได้เลยนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่เราจะเข้าสู่พวกแบบวัตถุดิบอุปกรณ์อะไรเนี่ย ขอตัว ถอดฮูดกับถอดหน้ากากสักครู่นะครับคือ อากาศในประเทศไทยเนาะมันไม่ได้เหมือนที่เกาหลีนะครับ ร้อนมากนะครับร้อนจริงๆ นะครับผมเมื่อกี้เกือบตายนะครับก่อนที่จะมาถ่ายเนี่ยเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับผมก็ใน Squid Game เกมดันโกน่านะครับวัตถุดิบสำคัญเลยนะครับของดันโกน่าที่เราจะใช้ทำวันนี้ก็คือน้ำตาลทรายนั่นเองนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเบกกิ้งโซดานะครับใช้แค่ 2 อย่างนี้เลยนะครับวัตถุดิบในวันนี้ที่เราจะใช้ทำกันนะครับผมวัสดุอุปกรณ์ที่เหลือนะครับที่เราจะใช้ทำนะครับนอกจากน้ำตาลกับเบกกิ้งโซดาเนี่ยก็จะมีเตาแก๊สปิกนิกนั่นเองนะครับผมคือถ้าใครแบบว่าไม่มีเตาแก๊สปิกนิกเนี่ยอาจจะใช้เป็นเตาไฟฟ้าก็ได้นะครับแต่อาจจะคุมไฟยากหน่อยนะครับก็ แนะนำนะก็เป็นเตาไฟเตาแก๊สหรือว่าเตาปิกนิกดีกว่านะครับผมต่อมานะครับที่เราจะต้องใช้นะครับผมก็คือ กระบวยนั่นเองนะครับผมอันนี้ผมใช้เป็นกระบวยเนาะหรือว่าถ้าใครมีพวกทัพพีอะไรเนี่ยก็สามารถเอามาประยุกต์ใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ขอให้มันมีส่วนโค้งที่อาจจะรองรับน้ำตาลแล้วก็รองรับเบกกิ้งโซดาของเราให้ได้ก็พอนะครับเพราะว่าเวลาเราใส่เบกกิ้งโซดาลงไปเนี่ยมันจะฟูขึ้นนะครับก็อาจจะล้นออกมานะครับผมก็อันนี้สำคัญนะครับต่อมานะครับที่ขาดไปไม่ได้ก็คือตะเกียบนั่นเองนะครับผมหรือว่าใครจะเป็นแท่งไม้เอามาคนก็ได้นะครับก็ใช้ ส่วนตัวของผมเนี่ยก็ใช้เป็นตะเกียบเนาะเพราะว่ามันสะดวกที่สุดแล้วนะครับในบ้านเรานะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับอันนี้นะครับถามว่าเอ้ยพี่ครับแล้วพี่เอาหม้อมาทำไมนะครับคือถ้าใครมีเป็นแผ่นเหล็กที่กดทับพวกขนมเนี่ยก็สามารถเอามาใช้ได้นะครับแต่ว่าพอดีบ้านผมเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นเนี่ยก็อันนี้สะดวกที่สุดแล้วนะครับก็คือก้นหม้อนั่นเองนะครับแต่แนะนำว่าเป็นก้นหม้อสแตนเลสนะครับที่ล้างมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เอามาทับดันโกน่าของเราหลังจากที่เราผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองเพื่อให้มันแบนลงนะครับพร้อมจะพิมพ์ลายนั่นเองนะครับผมต่อมานะครับอันนี้อาจจะไม่ได้เห็นนะครับก็คือ แผ่นรองนะครับผมก็จะเป็นแผ่นรองกันความร้อนนะครับอันนี้คือแผ่นรองที่ไม่ละลายแน่ๆนะครับเพราะว่าใช้สำหรับการ อบขนมนั่นเองนะครับผมก็อันนี้เนี่ยเอามาไว้ใช้สำหรับตอนที่เราผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะต้องเทตัวดันโกน่าของเราลงไปในพื้นที่เรียบๆนะครับเพื่อที่เราจะกดมันให้แบนแล้วก็พิมพ์ลายนั่นเองนะครับและอย่างสุดท้ายนะครับที่ขาดไปไม่ได้เลยนะครับผมก็คือ ลวดลายของบนตัวดันโกน่านั่นเองนะครับก็คือจะเป็นพิมพ์สแตนเลสอย่างนี้นะครับผมอันนี้วงกลมนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นรูปดาวนั่นเองนะครับก็แล้วแต่เลยนะครับว่าเราจะทำดันโกน่าใหญ่ขนาดไหนนะครับแล้วก็เราอยากจะให้ดันโกน่าของเราเนี่ยมีลวดลายอะไรนะครับก็สามารถเลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับผมแต่อันนี้นะครับที่ผมจะทำนะครับในวันนี้ก็คือจะเป็น challenge หน่อยนะครับก็คือรูปเกล็ดน้ำแข็งนั่นเองนะครับผมใครได้ไปเนี่ยผมบอกกันเลยว่าโอกาสรอดชีวิตมีต่ำกว่า 0.1% แน่นอนนะครับดูลวดลายมันสิครับผม นะครับผมอันนี้เป็นกับดักแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ได้ไปแล้วก็ใครที่เลือกกล่องนั้นไปนะครับก็รับรองว่า ตายแน่นะครับตาย 100% นะครับผม โอเคหลังจากที่เราพูดมากันหมดแล้วนะครับไปเริ่มทำกันเลยแล้วกันนะครับดันโกน่าของเรานั่นเองนะครับผมแล้วก็มาถึงขั้นตอนการทำกันเลยแล้วกันนะครับผมก็ขั้นแรกนะครับที่เราจะทำนะครับก็คือการจุดเตาก่อนนะครับแต่อันนี้เนี่ยย้ำนิดนึงนะครับเวลาเราใช้ไฟนะครับของตัวดันโกน่าเนี่ยเราใช้ไฟอ่อนนะครับหรือว่าไฟที่ค่อนข้างที่จะเบาเลยนะครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าน้ำตาลของเราเนี่ยจะได้ไม่ไหม้นั่นเองนะครับแล้วก็เวลาเราใส่ตัวของเบกกิ้งโซดาลงไปเนี่ยและถ้าสมมติไฟมันแรงเกินไปเนี่ยดาโกน่าของเราก็จะมีรสชาติขมแล้วก็สีเนี่ยจะไม่ได้ตามที่ต้องการนั่นเองนะครับก็เลยแนะนำว่าควรจะเป็นไฟอ่อนเท่านั้นนะครับผมก็อันนี้ผมจุดเตาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมสำหรับการทำแล้วนะครับก็มาเริ่มกันเลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับก็คือเราจะเอาน้ำตาลของเรานะครับใส่ในตัวกระบวยนะใส่ลงไปประมาณสัก30กรัมนะครับแต่ของผมเนี่ยก็ตีไปประมาณสัก2 ช้อนครึ่งนั่นเองนะครับของตัวน้ำตาลนะครับ เราใส่ลงไปก่อนนะครับ2 ช้อนครึ่งนะครับอันนี้นะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็อย่างต่อมานะครับก็คือเตรียมตัวตะเกียบของเราให้พร้อมนั่นเองนะครับเพราะว่าเวลาเราเอาตัวน้ำตาลเนี่ยไปจ่อที่ไฟแล้วเราต้องคนตลอดเวลานะครับเพื่อให้ความร้อนเนี่ยมันกระจายไปในตัวน้ำตาลให้ทั่วเลยนะครับเพื่อที่จะทำให้มันละลายทั่วกันดีนั่นเองนะครับผมเริ่มเลยแล้วกันนะครับผม มาเลยนะครับก็ คนไปนะครับคนไปเรื่อยๆเลยนะครับ ก็ อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับขึ้นอยู่กับว่าตัวภาชนะของเราเนี่ยหรือว่าตัวที่เราใช้เนี่ยเป็นสแตนเลสที่หนาขนาดไหนนะครับถ้าบางหน่อยก็อาจจะเร็วหน่อยนะครับแต่ก็คนไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะละลายหมดนะครับผมก็ให้ไม่มีของแข็งอยู่เนาะ แค่นั้นก็เพียงพอแล้วนะครับที่เราจะทำดันโกน่านั่นเองนะครับผม อันนี้ผมก็คนไปเรื่อยๆนะครับคนไปเรื่อยๆ คลิปนี้เนี่ยคือเอาจริงๆเนี่ยกระแส Squid Game ก็ ยาวแล้วนะเอาจริงๆนะครับก็ดูจบกันมาน่าจะบางคนก็อาจจะหลายรอบแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามีแขกรับเชิญด้วยนะครับที่เรา จะชวนมาในการเล่น Squid Game ครั้งนี้นะครับในเกมที่2ดันโกน่านั่นเองนะครับบอกได้เลยว่า แขกรับเชิญเนี่ย ต้องเจอลวดลายที่โหดมากๆแน่ๆนะครับเดี๋ยวผม ค่อยไปเจอกันท้ายคลิปแล้วกันนะครับ ว่าจะเป็นใครนะครับผม อันนี้เราคนนะครับ ค่อยๆคนไปนะครับ ค่อยๆคนไปเรื่อยๆนะครับ จะเห็นว่าน้ำตาลเนี่ยเริ่มที่จะละลายนะครับ เริ่มที่จะละลายแล้วนะครับ ก็พยายามคนให้ทั่วนะ ให้ทั่วกันดีนะครับ ให้เข้ากัน นะครับ คนไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้น้ำตาลของผมเริ่มจะละลายแล้วนะครับ เริ่มจะละลายบางส่วนแล้วนะครับ แต่บางส่วนเนี่ยก็ยังเป็นคริสตัลอยู่นะครับ ผมก็คนไปเรื่อยๆนะครับ พยายามเลี้ยงไฟนิดนึงนะครับ ถ้าสมมติว่าเรารู้สึกว่าบางส่วนเนี่ยมันเริ่มไหม้นะครับ เราพยายามดึงออกมาจากไฟก่อน แล้วก็พยายามคนให้มันเข้ากันดีนะครับ แล้วเราก็ค่อยใส่ไฟลงไปอีกนิดนึงนะครับผม พยายามคนให้มันละลายทั่วพร้อมกันนะครับผม ไม่งั้นเนี่ยบางส่วนมันจะไหม้ได้นั่นเองนะครับผม เราคนไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้น้ำตาลของผมเริ่มที่จะละลายใกล้หมดแล้วนั่นเองนะครับผม สีเริ่มสวยแล้วนะครับ สีเริ่มจะออกมาเป็นน้ำตาลอ่อนๆแล้วนะครับ อันนี้ผมเลี้ยงไฟนิดนึงนะครับ เพราะว่ายังมีบางส่วนเนี่ยที่ยังไม่ละลายดีนั่นเองนะครับผม อันนี้เหลืออีกแค่นิดเดียวนะครับ อันนี้ แทบจะละลายทั่วกันหมดแล้วนะครับ แต่ว่ายังเหลืออีกแค่จุดเดียวนะครับ ที่น้ำตาลมันยังเป็นก้อนอยู่นะครับ ก็พยายามคนให้มันละลายทั่วนะครับ โดยการเลี้ยงไฟนะครับ เลี้ยงไฟไม่ให้มันร้อนจนเกินไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเราจ่อไฟไปเลยเนี่ย มันอาจจะทำให้ตัวน้ำตาลของเราเนี่ยกลายเป็นคาราเมลหมดเลยนะครับ แล้วก็รสชาติมันจะเปลี่ยนผิดเพี้ยนไปนั่นเองนะครับ โอเค อันนี้ละลายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อมานะครับ หลังจากที่ดัลโกน่าของเราละลายเสร็จตัวน้ำตาลของเราละลายเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็คือการใส่เบกกิ้งโซดานะครับ ย้ำว่าใส่แค่นิดเดียวนะครับ ปลายช้อนก็พอนะครับ อาจจะไม่ได้ใส่เยอะขนาดนั้น เพราะว่าไม่งั้นเบกกิ้งตัวดัลโกน่าของเราเนี่ย เบกกิ้งโซดามันจะทำให้ขมนั่นเองนะครับ ใส่ลงไปนะครับ นิดหน่อยนะครับ เล็กน้อยนะครับ แล้วก็คนต่อนะครับ ตัวดัลโกน่าของเราเนี่ย ก็จะฟูขึ้นมานะครับ หรือว่าตัวน้ำตาลของเราก็จะฟูขึ้นมาแล้วนะครับ สีมันจะเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับ สีมันจะออก ฟูขึ้นนะครับ แล้วก็สีมันจะออกเหมือนแบบขาวขึ้นนั่นเองนะครับ โอเค แล้วก็เลี้ยงไฟนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เทลงพิมพ์เลยนะครับ เทลงพิมพ์ไปเลยนะครับ รอประมาณ10วินะครับ อันนี้ย้ำนะครับว่าให้รอก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเอาตัวเหล็กที่เราใช้เนี่ยทับลงไปเลยนะครับ เพราะว่าถ้าสมมติเราทับลงไปเลยเนี่ย ตัวดัน ผิวหน้าของมันยังไม่เย็นสักเท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะทำให้ ตัวดัลโกน่าของเราเนี่ยติดขึ้นมากับกระทะนั่นเองนะครับพอ10วิปุ๊บ เราทับลงไปนะครับ แล้วก็พอมันแบนเสร็จปุ๊บเราเอาตัวพิมพ์ของเราวางลงไป แล้วก็ใช้ทับอีกทีหนึ่งนะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับผม แม่ บอกได้เลยว่า perfect นะครับผมเรารอตัวดันโกน่าของเราเนี่ย เซตตัวดีนะครับก็คือมันเย็นพอสมควรแล้วเนี่ยเราก็ใช้ scraper ของเรานะครับหรือว่าตัวนี้นะครับ นี่นะครับผมในการขูดมันออกมาจากพิมพ์นั่นเองนะครับหรือว่าถ้าใครไม่มี scraper เนี่ยก็ใช้พวกมีดใช้พวกอะไรก็ได้นะครับผมใช้พวกแบบสันมีดอะไรอย่างเงี้ยที่มันมีส่วนแบบสอดเข้าไปได้นะครับก็ขูดออกมาได้เลยนะครับผมมาครับผมตอนนี้นะครับผมก็คิดว่าดันโกน่าของเราเนี่ย เซตตัวดีแล้วนะครับหรือว่ามันเย็นลงแล้วนั่นเองนะครับผมก็จะใช้ scraper นี้นะครับขูดมันออกมานั่นเองนะครับผม นี่นะครับ นี่ร้อนอยู่ปะโอเคจับได้แล้วนะครับผมนี่นะครับก็คือดันโกน่าของเรานั่นเองนะครับบอกเลยว่าแทบจะ perfect เลยนะครับพวกความโค้งความอะไรเนี่ยก็ ถือว่าสวยนะอันนี้นะครับทำครั้งแรกก็สำเร็จเลยนะครับผมก็ฟลุกมากๆเอาจริงๆนะครับผมก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอาลวดลายอะไรมาใส่บนตัวดันโกน่าของเรานะครับอันนี้ก็คือจะเป็นรูป ดาวนั่นเองนะครับผมก็ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะครับความหนาก็อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะหนาพอสมควรนะครับไม่ได้บางจนเกินไปนั่นเองนะครับผมและอย่างที่ผมได้บอกไปในช่วงต้นคลิปนะครับว่าหลังจากนี้นะครับก็จะมีแขกรับเชิญนะครับสุดพิเศษของเราเนี่ยที่มาร่วมเล่นเกมแกะน้ำตาลดันโกน่าด้วยนะครับผมก็จะเป็นใครนะครับและจะเป็นยังไงนะครับเราก็จะมีน้ำจิ้มมาให้ดูเล็กน้อยด้วยนะครับผมเราไปชมกันเลยครับ
เกมแรกชิงเงินรางวัล100,000ของทีมงานการหญิงก็คือเกมแกะน้ำตาลครับผม
โอ้โห
โอ้โห อันนี้น่าจะยากสุด
ตรงเนี้ย
น้องเลียน้องแหละ
เธอสงสารเราด้วยจะให้เรามาเรียนแบบออกกล้องทุเรศมาก
Oh no!
เป็นยังไงครับน่าสนใจไหมครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับเขาจะรอดชีวิตจากเกมแกะน้ำตาลหรือเปล่านะครับผมก็อย่าลืมนะครับไปติดตามเขาได้นะครับในที่ช่องหลักของเขานั่นเองนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับการทำดันโกน่าของผมนะครับแล้วก็ การเป็นผู้คุม Squid Game ของผมนะครับก็จบลงเรียบร้อยแล้วนะครับหากใครชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนั่นเองนะครับมุ่งสู่ 100,000 Subscribe ด้วยกันนะครับผมก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปเป็นผู้คุมก่อนนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยแขกรับเชิญของผมเนี่ยน่าจะร้องโวยวายกันเละเทะแล้วนะครับผมก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ไป เป็นผู้คุมต่อนะครับผม